สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับร้าน กาแฟนมสด น้องเรเดียนะครับ เปลี่ยนป้ายใหม่แล้วนะครับ ป้ายเก่าขนมปังนางฟ้ากาแฟนมสดน้องเรเดีย ตอนนี้เปลี่ยนเป็น กาแฟนมสด กาแฟโบราณนะครับ แต่ขนมปังก็ยังขายอยู่เหมือนเดิมนะครับ ขนมปังก็ยังให้บริการอยู่เหมือนเดิม มาเพิ่มกาแฟโบราณนะครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ วันอาทิตย์น้องเรนเดียไม่ได้ไปโรงเรียนวันนี้ ในบรรยากาศตลาดปฐมมงคลนะครับ ช่วงเช้าๆวันนี้ฝนตกนะครับ มาดูไส้ขนมปังกันนะครับ วันนี้มีไส้พริกเผาหมูหยอง สังขยาใบเตย แล้วก็มะพร้าวสตรอเบอรี่ แล้วก็ นมเนยนะครับ น้องเรเดียเปิดหม้อหน่อยลูก นี่เป็นนมสดนะครับ เป็นนมสด ไอ้ที่เขียวๆที่ลอยอยู่ในหม้อนะก็คือ ใบเตยนะครับ
ใส่เพื่ออะไรคะ
ใส่เพื่อให้อร่อยนะครับ
ให้ความหอมค่ะ
ให้ความหอมอร่อย
ระวังรถค่ะ
รส วันนี้ฝนตก เช้าฝนตกนะครับวันนี้ ด้านในเขาก็ขายผักกันนะครับ แต่ร้านน้องเรเดียก็จะอยู่ ปากทางเข้า ปากทางออกนะครับ ของหลังตลาดปฐมมงคลจังหวัดนครปฐม
ถ้าว่ามันบินอีกหน่อยอะ
วันนี้น้องเรเดียให้บริการแทนคุณแม่นะครับ เพราะว่า คุณแม่พักผ่อนให้น้องเรเดียทำ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ ท่านใดที่อยากทาน กาแฟนมสดนะครับ ของน้องเรเดียก็เชิญได้นะครับ ที่ตลาดปฐมมงคลจังหวัดนครปฐม น้องเรเดียมาช่วยวัน เสาร์กับวันอาทิตย์ ช่วยทั้งวันนะครับ ช่วยตลอดแต่ถ้าเป็นวัน ธรรมดาก็ จะช่วยได้เฉพาะช่วงเช้าๆนะครับ เพราะว่าต้องไปโรงเรียน มีนมสดแล้วก็มีขนมปังด้วยนะครับ ขนมปัง ที่น้องลีเดียทำก็เป็นกาแฟเอสโซนะครับ
ได้ได้จ้ะ
หมดพอดี
ไปทำคาปูชิโน่มาหลายแก้วละ ชานมแก้ว
มาชานมเหรอแป๊บนะมา
จ้า ค่ะขอบคุณมากจ้า
วันนี้จังหวัดนครปฐมฝนตกนะครับ จังหวัดไหนฝนตกบ้างครับรายงานด้วยนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ ช่วงเช้าๆบรรยากาศเช้าๆนะครับ ที่ตลาดปฐมมงคล จะมีร้านไก่ย่างด้วยนะครับ
จ้า แม่ค้าก็สวย
แม่ค้าก็สวยด้วย แม่ค้าเตรียมตัวเรียบร้อยวันนี้
มาแล้วต้องผลล้าง
ใส่หมวกมาเรียบร้อยเลย นี่ครับ อันนี้เป็นไก่ย่างนะครับไก่ย่าง อันนี้ตับย่าง <laughs>
จ้า
ท่านใดที่อยากทานส้มตำนะครับของเจ๊นางก็เชิญได้นะครับที่ตลาดปฐมมงคลอันนี้ดูหน้าแม่ค้าก่อนเดี๋ยวมาหาแม่ค้าไม่เจอ แม่ค้าคนนี้นะครับชื่อเจ๊นางนะครับอยู่ขายที่ตลาดปฐมมงคล อร่อยนะครับขายทั้งตลาดเลยนะครับ ขายทั้งตลาดปฐมมงคลเลย ไม่ใช่ขายทั้งจังหวัดนะครับขายทั้งตลาดปฐมมงคล นี่ก็เป็นกล้วยทอดนะครับขายอยู่ตรงข้ามร้านกาแฟนมสดของน้องเรนเดียร์นะครับ นี่นะครับ ใครอยากทานก็เชิญได้นะครับ กล้วยทอดนะครับ ร้อนเลยครับน้ำมันเดือดเป็น
เดี๋ยวเข้าเลยจะต้องเข้าหน้าเนี่ยค่ะ
นี่ก็ร้าน ขนมปังนางฟ้ากาแฟนมสดน้องเรนเดียร์นะครับขายอยู่ที่เดิมนะครับไม่ได้แยกไม่ได้ย้ายไปไหน จะเปลี่ยนป้ายจากสีเขียวเป็นสีแดง ท่านใดที่มาก็ อย่าลืมนะครับแวะมาอุดหนุนกันด้วยนะครับที่ตลาดปฐมมงคลจังหวัดนครปฐม วันนี้น้องเรนเดียร์ก็ ช่วย คุณแม่ขายนะครับวันนี้
จ้า
เพราะว่าวันนี้เป็นวันอาทิตย์น่าจะช่วยทั้งวัน ใช่ป่ะน้องเรนเดีย
หอมไหม หอมยังวันนี้
หอมกันทั้งวันสองคนแม่ลูกเนี่ย
เรารักกัน
รักกัน หอมกันตลอด วันหนึ่งไม่ต่ำกว่านับไม่ถ้วน นี่เดี๋ยวหอมเดี๋ยวหอม
นะ
แม่ค้าทักทาย
บอกว่า จ้า ไม่ต้องบอกนะ
ช่วงเช้าๆนะครับจะ วุ่นวายหน่อยนะครับเพราะว่ารถเยอะ ช่วงเช้าๆน้องเรนเดียร์ก็ ใส่บาตรพระก่อนนะครับ วันนี้ ช่วงนี้ลูกค้ายังไม่มานะครับ ฝนตกไปปอแปกปอแปก ตกทั้งวันเลยนะวันนี้ดูอากาศแล้ว บรรยากาศช่วงเช้าๆน้องเรนเดียร์ก็ ทำบุญก่อน ตอนนี้ก็ ฝนก็เริ่มตกมาอีกแล้วนะครับ แม่ค้าไก่ย่างก็เริ่มจะหนีแล้วไม่อยู่แล้วนะครับ หนีไปไหนก็ไม่รู้ หาที่หลบก่อน <laughs> หนีแล้วหนีแล้วหนีแล้ว ตอนนี้ฝนก็ตกนะครับ แม่ค้าก็กำลังวุ่นวายอยู่กับ การค้าขายนะครับ ร้านขนมปังนางฟ้ากาแฟนมสดน้องเรนเดียก็ นั่งอยู่นะครับ นี่นะครับท่านใดที่อยากทานกาแฟนะครับ นมสด หรือขนมปัง ก็เชิญได้นะครับที่ร้านน้องเรนเดียนะครับที่ตลาดปฐมมงคล ขายทุกวันนะครับ แดดออกฝนตกเราก็ขายนะครับ นี่เป็นชานมนะครับที่ชาไทยชานม
อ่ะ
อร่อยนะครับอร่อยทุกเมนูเลยนะครับ ดูสีก่อน
วันที่ 10 11มีคุณใจบุญเหมาแล้ว ไม่ใช่เหมาคุณ
วันที่
ใจบุญสั่ง
เท่าไหร่นะ
70 10 กับ 11ค่ะ
10 กับ 11เหรอลูก มีผู้ใหญ่ใจดีนะครับ มาเหมาขนม
ไม่ได้เหมา
ฮะ
สั่งหลายชุด
มาสั่งขนมปัง
หลายชุดไปแจก
ใส่ชุดไปแจก หนูบอกสิลูกใคร ตอนนี้ก็ลูกค้าสั่งมา2 แก้วนะครับ สั่งชาไทยกับชาเขียวมา ฝนตกเราก็ขายนะครับ แดดออกเราก็ขาย
ไม่มีตังค์
เราต้องขายนะครับ เพราะว่าชีวิต ต้องก้าวต่อไป
แม่ยัง
<laughs> ชาเขียวนี่ก็อร่อยนะครับ อร่อยทุกเมนูนะครับ อร่อยจริงๆนะครับ ท่านใดที่ไม่เคยทานก็ ลองมาแวะชิมดูก่อนนะครับ ว่า เหมือนกับที่พ่อค้าพูดหรือเปล่า นะครับ บางคนก็บอกว่าอร่อยไว้ แล้วทำไมไม่เก็บไว้กินเอง ก็ กินแล้วนะครับ อร่อยก็อยากให้ท่านอร่อยด้วยก็เลยเอามาขายนะครับ เดี๋ยว จะไปส่งของก่อนนะครับ ครับท่านใดที่อยากทานกาแฟนมสด กาแฟโบราณนะครับ ที่
ผ่านไปผ่านมาก็แวะมาได้นะครับอยู่ตรงนี้
ผ่านไปผ่านมาก็แวะมาได้นะครับ ที่ตลาดปฐมมงคลจังหวัดนครปฐมนะครับ ยินดีให้บริการทุกๆท่านเลยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ น้องเรนเดียร์แกล้งพ่ออีกแล้วมาจอหน้าพ่อ บ๊ายบาย ขอบคุณมากนะครับ อย่าลืมนะครับแวะมาอุดหนุนกันด้วยนะครับ ที่ตลาดปฐมมงคลนะครับ จังหวัดนครปฐม